นะครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ ปั๊มปตท.นะครับ หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับ วันนี้จะมาให้ดูการชาร์จรถนะครับ Atto 3 นะครับ ตอนนี้ผมก็มีแบตเตอรี่อยู่ที่ 40% นะครับ ก็เริ่มชาร์จ กดชาร์จเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมหยิบใบไม้ออกนิดนึง นะครับ เริ่มชาร์จเมื่อกี้ที่ตู้นี้ก็ต่างจังหวัดก็ไม่ค่อยมีใคร มาชาร์จนะครับ ก็จะสบายช่วง off peak อย่างวันนี้ก็ ที่จริงก็เป็นวันหยุดนะครับ วันหยุดก็คือ off peak ตลอดอยู่แล้ว ค่าไฟอยู่ประมาณ 6 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูที่แอปอีกทีหนึ่งนะ ถ้าเป็นช่วง on peak นะครับ ก็คือ7บาท70นะครับ นี่ให้ดูตัวเลขตรง 2 บรรทัดล่างเนี่ยนะครับ ก็คือ on peak อยู่ที่7บาท70ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ส่วน off peak ก็คือ 6 บาทต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง หรือต่อหน่วยไฟฟ้านั่นเองนะครับ ตอนนี้ความแรงเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สถานะขึ้นอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ถ้าเข้ามาที่หน้าแรกนะครับ สถานะก็จะขึ้นมาที่ กำลังไฟฟ้าที่เข้าไปนะครับได้เริ่มชาร์จ แล้วก็เวลาที่ใช้ชาร์จ 1 นาที 51 วินะแล้วก็ 44% จาก 40 นะครับ เป็น 44 โดย 1 นาทีกว่า นะครับ แล้วก็มีข้อมูลด้านล่างว่าระยะทางที่วิ่งได้ ก็คือ 17 กิโลเมตร โดยประมาณ 24 และ ค่าชาร์จอยู่ที่ 18 บาทนะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นแบบเรียลไทม์นะครับ ขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็พอเราปัดขึ้นนะครับ ก็จะเห็นแรงดันไฟฟ้าที่เข้านะครับ ก็คือ 443.7 โวลต์ 200 แอมป์นะครับ กำลังไฟฟ้าก็คือผลคูณ 2 ตัวนี้ โวลต์คูณแอมป์นะครับ เป็น 88.6 กิโลวัตต์นะครับ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้า 88,000 วัตต์นั่นเองนะครับ <laughs> ตอนนี้นะ แล้วก็ต่อมาเป็นข้อมูลตู้ชาร์จนะครับ ในบรรทัดข้างล่างถัดมานะครับ charge core นะครับ ก็คือ หัวชาร์จนี้นะครับ อยู่ที่ 120 กิโลวัตต์ นี่คือความแรงสูงสุดนะครับ ตอนนี้เราชาร์จที่หัวชาร์จ A นะครับก็จะขึ้นว่าไม่ว่าง นะครับ หัวชาร์จ A เป็น DC CCS Combo 2 สูงสุด 120 กิโลวัตต์ ตอนนี้นะครับเราชาร์จอยู่ที่ 6 บาทเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นช่วง off peak หรือวันหยุดนั่นเองนะครับ วันหยุด ราชการหรือวันหยุดนะครับ แล้วก็ค่าบริการจองไม่มีนะครับ แล้วก็บอก rate นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชัน ที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ในเรื่องของการแสดงสถานะ ซึ่ง นี่คือกำลังชาร์จสูงสุดที่รถคันนี้นะครับ ที่ BYD รับได้นะครับ เนี่ยแล้วก็เมื่อกี้มีเสียงเตือนขึ้นมาในรถนะครับ น่าจะเป็นสถานะ แบตเตอรี่นะครับ ที่แบบว่ามีการควบคุมอุณหภูมินะครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ยนะครับ ก็จะบอกว่าระบบควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะของแบตเตอรี่กำลังทำงานอยู่นะครับ เสียงเมื่อกี้นะครับก็คือเสียงตัวนี้แหละนะครับที่ดังตึ๊กขึ้นมา ก็คือระบบนี้ก็จะเริ่มทำงานเมื่ออุณหภูมิแบตสูงขึ้น นะครับแต่ในหน้าจอนี้ก็จะไม่ได้บอกว่าแบต กี่องศานะครับ นะครับ ในหน้าจอนี้ไม่ได้บอก นะครับส่วนในระบบก็ต้องไปเปิดดูว่ามีไหม นะครับว่าสถานะแบตเตอรี่เป็นยังไงนะครับ หรือเสียงเมื่อกี้ ก็มีจากคนเดินผ่านนะครับเดินผ่านก็จะมีเสียงนะครับ เสียงก็คือไฟก็จะติดขึ้นเหมือนกับว่าเราเดินมาใกล้รถไฟก็จะติดขึ้นนะครับตอนนี้ไฟส่องสว่างตรงนี้เพื่อให้เห็นพื้นที่ใกล้รถนะครับโอเค นะครับก็เป็นตู้ชาร์จของ EVstationpluZ นะครับ เนาะปตท.นั่นเองนะครับแต่ว่า ส่วนตัวนะครับถ้า สะดวกใกล้กับ PEA ก็จะไปชาร์จที่ PEA นะครับ ซึ่งก็จะถูกกว่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับของ PEA เองนะครับ ดูแอปก่อนนะครับดูแอปก่อนเนาะ สำคัญยังไงก็คือ PEA นะครับ เดี๋ยวนะผมขอปิดแอปแล้วเปิดใหม่ก่อนนะครับ PEA ก็ เปิดเข้ามานะครับหน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะขึ้นตำแหน่งที่มีสีเขียวๆเนี่ยนะครับสีเขียวๆคือว่างนะครับ ส่วนที่มีรูปสีรูปรถเนี่ยก็คือชาร์จอยู่นะครับเนี่ยอย่างเช่นตัว เทศบาลนครสวรรค์เนี่ยนะครับถ้าชาร์จอยู่เราก็แตะไปเลย แตะไปดูได้นะครับซึ่งหัวชาร์จเนี้ยเป็น120กิโลวัตต์2หัว นะครับที่ชาร์จอยู่เนี่ย มีรูปของตัว เครื่องชาร์จซึ่งเป็นแบบนี้จะเป็นตัว120กิโลวัตต์ของ PEA นะครับของการไฟฟ้านะครับ แล้วก็มี2หัว120กิโลวัตต์นะครับซึ่งประสิทธิภาพก็จะเหมือนตู้นี่แหละครับเหมือนกันเลยนะความสามารถนะครับก็คือ120กิโลวัตต์ตัวนี้ก็จะมี2หัว นะครับมี CCS 2A แล้วก็ B ซึ่งตู้นี้ก็คือ120กิโลวัตต์แต่พอมันเฉลี่ยกันมี2คันก็จะตกไปอยู่ที่ คันละ60นั่นแหละสูงสุดแต่ว่าจะเข้าอยู่ประมาณสัก50กว่าๆ53 56ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนกันกับตู้นี้แหละนะแต่ว่า ในระบบของ PEA นะครับจะไม่มีการจองซึ่งผมชอบแบบนี้นะ ผมชอบแบบไม่ต้องจองก็คือหมายความว่าเราดูเลยว่าตู้นี้ มีการชาร์จอยู่ไหมนะครับ มีการชาร์จอยู่ไหมและมีการชาร์จอยู่ว่าหัว1กับหัว2เนี่ย ชาร์จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วรถคันนั้นใกล้เต็มหรือยังนะครับซึ่งถ้าใกล้เต็มแล้ว เราก็จะไปรอได้ไปรอหัวนี้หรือไปรออีกหัวหนึ่งก็ได้แต่ว่าเราดูว่าเราจะถึงจุดนี้เมื่อไหร่นะครับ ซึ่งอาจจะมีคันอื่นรอก็ได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวก็คือถ้ามีคันอื่นเราก็ต้องดูอีกจุดหนึ่ง ที่ใกล้กันแต่จะต่างจากปตท.ยังไง ที่มีการจอง แต่ไม่มีเปอร์เซ็นต์ดูยังไง เดี๋ยวก็ผมจะอธิบายผมไม่ใช่อธิบายก็จะแชร์นะครับ แชร์เรื่องการใช้งานในส่วนตัวนะครับ เป็นความเห็นส่วนตัวให้ฟัง เราก็จะดูเปอร์เซ็นต์ได้นี่ผมว่ามันดีนะผมดีในรูปแบบที่ไม่ต้องจอง นะครับ มาดูเลยมารอคิว ถ้ามีก็ ถ้าว่างก็เข้า ถ้ามีคนรออยู่แล้ว เราอาจจะดูว่ารออยู่กี่คันอย่างเงี้ยครับตัวส่วนใหญ่ที่ไปก็ ไม่ค่อยเยอะนะครับไม่ค่อยเยอะ นะก็ยังได้อยู่นะครับ มันตู้แบบนี้ก็จะเหมือนกัน นะส่วนมาดูลองดูอันนี้เป็นของ PEA เนาะนะครับอย่างสมมติว่าเราอยู่ตั้งแตะไปที่จุดรูปจุดเล็งเป้านี่เนาะก็จะเป็นการ โฟกัสไปที่ตำแหน่งที่เราอยู่นะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าที่ใกล้ใกล้เราอยู่เนี่ยมันมีปั๊มของ การไฟฟ้าอยู่ไหมนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าจะเป็นตามอำเภอนะ ตามอำเภอนะครับอำเภอก็จะเป็นของการไฟฟ้า อย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็คือพันนานิคมนะครับ ซึ่งพันนานิคมเนี่ยก็จะมี 2 หัว นี่คำว่ามี 2 หัวคือให้เราซูมดูดีๆครับซูมดูดีๆ เนี่ยมันจะมี 2 หัวแบบนี้ครับ คือ 2 หัวเนี้ยเราจะดูเลยถ้าเป็นรูปรถสีฟ้าตะเกีย ก็จะมีคันชาร์จอยู่นะครับ แต่เมื่อกี้เป็นตู้เดียว 120 กิโลวัตต์มี 2 หัวข้างๆ แต่อย่างเงี้ยจะเป็น2ตู้นะครับแต่ว่าตู้ละ 50 กิโลวัตต์ ทีนี้แต่ละตู้จะมี 2 หัวส่วนใหญ่จะมีก็ส่วนใหญ่ก็จะมี CHAdeMO นะครับแล้วก็ CCS นะแต่ว่าจะอยู่ที่ 50 กิโลวัตต์ แต่บางตู้ก็จะมี ตู้ซ้ายก็จะมี AC มาด้วยแต่ AC เขาได้สูงนะครับ สูงถึง 22 กิโลวัตต์ นะ 22 กิโลวัตต์ถ้ารถ เห็นอยู่ที่รถแล้วนะครับ อยู่ที่รถเราแล้ว ถ้ารถคันนี้มี charger ที่อยู่ข้างในนะครับ เป็น onboard ถ้า charger onboard ของเขา รับได้คือหมายความว่า onboard เขาอยู่ที่สเปคอะไร ถ้าสเปค เขา 7 กิโลวัตต์นะครับ ไปเข้าที่ AC 22 ก็เข้าแค่ 7 เพราะเครื่องชาร์จมันอยู่ในนี้นะครับ เครื่องชาร์จอยู่ในรถ นั้นมันมี 7 มี 11 กิโลวัตต์นะครับ 11 กิโลวัตต์ ก็จะเข้าได้ 11 ถ้า 22 ก็เข้าได้ 22 ตามกำลังสูงสุดที่ AC ในตู้มีนะครับ แต่ของการไฟฟ้า AC ได้สูงนะครับ ได้ถึง 22 กิโลวัตต์ เท่าที่เห็นเท่าที่ดูตามตู้ที่เป็น 50 กิโลวัตต์นะครับ แต่อาจจะมีมากกว่านั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ต่อให้มีมาก รถส่วนใหญ่ที่สูงสุดณตอนนี้ที่เห็นก็จะเป็นแค่ AC ที่ 22 กิโลวัตต์ นะครับ แต่อย่าง BYD Atto 3 หรือโดยส่วนใหญ่ ก็อยู่ที่ 7 จะสูงขึ้นมาหน่อยก็ 11 กิโลวัตต์ที่เป็น AC ชาร์จนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับสเปคของ on board ข้างในนะสำหรับ AC ที่มีในตู้ของ PD การไฟฟ้าแล้วมาดูเราเช็คอีกตู้หนึ่ง เนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ยโอ้ตัวนี้ AC ตัวนี้ได้ถึง 43 กิโลวัตต์นะครับ หัวกลางนี่ก็คือ CCS2 ได้ 50 กิโลวัตต์ แล้วก็ CHAdeMO อีก 50 กิโลวัตต์ เห็นไหมครับ แต่อย่างไรก็ตามตู้นี้คือตู้เดียวกัน ที่มันมี 2 ตู้เนี่ย ตู้ซ้ายอาจจะมี 3 หัวชาร์จ 3 แบบ ตู้ขวาอาจจะมี 2 หัวชาร์จ 2 แบบ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับ มันก็คือ 50 กิโลวัตต์ใน DC แต่ว่าส่วนเป็น AC 43 กิโลวัตต์ ก็จะขึ้นอยู่กับรถอย่างที่แจ้งไปนะครับ ขึ้นอยู่กับรถว่า on board charge ของสเปครถมันคือกี่กิโลวัตต์ เพราะว่าเครื่องชาร์จมันอยู่ในนี้ ส่วนตัวตู้หมายถึงสเปคที่เขาจ่ายไฟ AC ได้ถึงและเหมาะสม คำว่าเหมาะสมก็คือ ทั้งตัวแกนของปลั๊ก ทั้งตัวปลั๊กเองและตัวสาย และรวมถึงชุดเบรกเกอร์ที่อยู่ในระบบจ่ายไฟ แค่จ่ายไฟมานะครับ 43 กิโลวัตต์ ซึ่งมันยังไงก็คือ 3 เฟสอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเป็น AC เข้ามาไม่ใช่ DC นะครับ ก็จะเข้ามาที่รถ แล้วก็ ตัวเครื่องชาร์จเองก็จะอยู่ในนี้ อย่างที่บอกว่าตัวนี้ 7 กิโลวัตต์ มันก็จะเข้าแค่ 7 กิโลวัตต์นะครับ ก็รอไป ก็ถือว่านาน นะครับ นานมากก็เข้าสู่ 6 5 6 อะไรประมาณนี้ ไม่เข้าเต็ม 7 หรอกครับ มันคือประสิทธิภาพของเครื่องชาร์จตัวนี้ที่รับได้ ที่แปลงไฟจาก AC เป็น DC เข้าไปในแบตของรถไฟฟ้านะครับ นั่นก็คือตู้นี้ เนี่ยนะครับ อันนี้คือว่างนะ ว่างก็คือว่างอยู่นะครับ ส่วนตู้ที่ ใช้งานก็จะเหมือนเมื่อกี้นะครับ เหมือนเมื่อกี้ก็คือว่า อย่างเราดูว่าเราอยู่ใกล้ตู้ไหน แต่ส่วนใหญ่ตาม ต่างจังหวัดนะครับ ในตัวอำเภอเมืองไม่ค่อยมีของ PEA นะครับ แต่ที่เห็นขึ้นใช้ตู้ของ PEA ก็น่าจะเป็นตัว Elexa หรือเปล่า Elec ที่อยู่ตาม ห้างหรืออะไรก็จะมีอีกค่ายหนึ่งเนาะ ทีนี้ถ้าดูตามต่างจังหวัดนะครับ ก็ PEA ก็เยอะตามอำเภอนะตามอำเภอ นี้เราก็จะดูได้เหมือนกาฬสินธุ์เนี่ยนะครับ มีการ หัวเนี้ยก็ชาร์จอยู่อันนี้ก็จะเป็นตัวต่ำสุดตัวเริ่มต้นของ PEA นะครับ ก็คือเล็กสุดก็คือ 25 กิโลวัตต์นะครับ อันนี้ก็ชาร์จอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ก็จะดูได้นะครับ เราจะมาชาร์จไหมก็ 36% โอ้ยก็รอไป ถ้าเราอยากจะรู้ว่า เราจะมาชาร์จได้ตอนไหนผมว่าก็ไม่ต้องคาดหวังถ้า 25 กิโลวัตต์นะอย่างน้อยก็ร่วม เกือบ 2 ชั่วโมงที่จะเต็มนะ2 ชั่วโมงอ่ะคันนี้นะครับ ถ้าจะเอาเต็มร้อยก็คือ คันนี้ก็คือ 2 ชั่วโมงนะครับเราดูที่ใหม่อะไรเงี้ยครับดูที่ใหม่ไป แต่วิธีการดูก็คือดูอย่างเงี้ยนะครับของ PEA ซึ่งถ้าเราเป็นการเดินทางไกลต่างจังหวัด ผมว่า PEA นะเหมาะกว่านะครับ บางทีเราขับรถอยู่เราจะไปจองปตท.หรือเราจองไปตั้งแต่บ้าน แล้วก็กะว่าจะไปเข้าถึงจุดนี้เวลานี้แล้วก็จะจองเวลานั้นไว้อะไรเงี้ยครับพอเราไปไม่ถึงภายใน 10 นาที หรือทุกเวลาที่ 27 นาที เช่นนาทีที่ 27 กับนาทีที่ 57 นะครับ ระบบมันก็จะเคลียร์การจองไปอีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่าเราจองไว้ 10 นาทีเราไม่ไปมันก็เคลียร์อีกนะครับอย่างเช่นอยู่ที่เทศบาลขอนแก่นนะครับ แล้วก็ซูมไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมี 2 หัวนะครับ 2 หัวเนาะ ถ้าหัวเดียวเนี่ยผมว่าน่าจะ 25 กิโลวัตต์ เห็นไหมครับ หัวเดียวคือ 25 กิโลวัตต์ นะครับ ถ้าเราซูมไปจริงๆ เราจะเห็นว่าไอ้จุดที่เราจะเข้าเนี่ยมันมีกี่หัวนะครับ อย่างเช่นตัวนี้มี 2 หัวเห็นไหมครับ ที่ขอนแก่นเนาะทางขอนแก่น มี 2 หัวก็จะมีสีน้ำเงินเราแตะดูสีน้ำเงินที่เป็นรูปรถครับ แตะดูปุ๊บ แตะดูปั๊บก็จะมี AC 43นะครับ DC CCS ก็ 50 กิโลวัตต์ แล้วก็ CHAdeMO อย่างเงี้ยก็นี้ก็คือเข้าไปแล้วอยู่ที่ 63% นะครับ อย่างนี้เราก็รอดูรอได้ถ้า 63% ก็คิดว่าไม่น่าจะเกินชั่วโมงหรอกครับ ประมาณสัก40 30 30 40 นาทีอะ30 นาที 40 นาทีประมาณนี้แหละครับก็เต็มคันนี้ก็เต็มเนาะเราก็ไปรอได้ นะครับแต่ว่ามันมีอีกหัวหนึ่งที่ว่างไงสำหรับตู้นี้ก็ เราก็ขับไปเลยนะครับขับไปที่นั่นเลยเพราะตู้นี้ยังว่างอยู่ ถ้าเราอยู่ใกล้นะ5 นาที 10 นาทีไม่น่าจะมีคนแย่งนะ เพราะเข้าหัวเดียวแล้วก็ว่างอีกหนึ่งหัว อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็อีกหัวหนึ่งก็จะมี CCS2 แล้วก็ CHAdeMO นะครับ ส่วน AC ก็จะมีแค่ตู้เดียวถ้ามี 2 ตู้แบบนี้นะครับ ก็เป็นการชาร์จรถเนาะอันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับ หน้าตาของแอป แล้วก็การดูส่วนของปตท.เองนะครับปตท.เองเขาก็จะ ผมส่วนหนึ่งมันก็จะแหลกๆค้างๆอยู่เหมือนกันเนาะ ประมาณหนึ่งนะครับ ก็แหลกอยู่ก็ค้างอยู่นะเราจะกลับมาดู กลับแล้วกดกลับผมกดนานแล้วกดสักพัก กดตั้งแต่เข้าแอปแล้วนะครับ มันก็จะค้างๆแบบนี้แหละครับ มันจะหน่วงๆหน่อยหนืดๆหน่อย แต่สถานะมันก็ยังขึ้นชาร์จอยู่นะครับ ต่อให้เรากดไปทางอื่น อย่างเช่นเรามาดูตรงนี้นะครับถ้าเป็นของปตท.ถ้าว่างเงี้ยก็จะขึ้นสีฟ้า แต่ว่ามันจะขึ้นแค่จุดเดียว ต่อให้ ตู้เดียวมี2หัว แต่จะขึ้นแค่จุดเดียว แล้วแตะเข้าไปเนี่ย มันก็จะบอกอีกทีว่า มีหัวว่างหรือ ว่าง2หัวหรือว่างหัวเดียว ส่วนใหญ่ถ้าเป็น2หัวก็จะว่างแบบนี้ว่าง1หรือว่าง2เราแตะเข้าไปดูก่อนนะครับ ส่วนที่ว่างแตะไปอีกทีนึงที่ว่างนะครับ ที่ว่างติดจองไหม เราต้องไปกดดูที่การจองที่ว่างนะครับ ปึ๊บ ไม่มีเลย0นาฬิกาจนถึง6โมงไม่มีการจองเลยช่วงนี้ก็ ถ้าเราจะขับมาชาร์จเราก็แวะดูได้แวะชาร์จได้นะครับอีกหนึ่งหัวว่างอยู่แต่มันก็จะแชร์กันไป นะแชร์กันไปนะครับ แชร์กันไปนอกจากการแชร์ที่ทำให้ดึงกระแสไฟลง หรือดึงกำลังชาร์จลงมาดูนี่ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ตอนนี้นะเพิ่งได้ 69% นะ และอุณหภูมิอากาศก็ไม่ได้ร้อนนะ30องศานี่ถือว่าไม่ร้อนนะครับอุณหภูมิภายนอกถือว่าเย็นวันนี้มีฝนตกเมื่อวานนี้หรือ วันสองวันนี้มีฝนตกนะครับซึ่งกำลังชาร์จอยู่แค่ 46.9 กิโลวัตต์เห็นไหม ดาวลงจากตอนแรกนะที่เข้าไปถึง80กว่ากิโลวัตต์เพราะมันจะไม่ได้ลากยาวจนถึง 80% นะตัวประสิทธิภาพเต็มร้อยถึงไม่มีใครแย่ง และอุณหภูมิจะเป็นตัวแปรหนึ่งที่ทำให้กำลังไฟฟ้าเขาลดลง นะครับ แต่ถ้าระบบทำความเย็นของเขาเย็นขึ้น ก็มีโอกาสเด้งขึ้นอีกแต่ว่าก็ต้องตามอุณหภูมิด้วยนะครับเด้งขึ้นถึง80กิโลวัตต์แต่ก็จะลากไปถึงสัก80นี่จะเริ่ม down แล้ว80อันยังไงก็ต้อง down อ่ะ70 80นี่ก็จะ down ลงเหลือ50 40อะไรเงี้ยแต่40นี่น่าจะไม่ใช่ step down แบบ ลดกำลังชาร์จเพราะเปอร์เซ็นต์สูงแต่น่าจะ down เพราะอุณหภูมินะ ถ้า down เพราะเปอร์เซ็นต์สูงเขาจะอยู่ที่ประมาณสัก56กิโลวัตต์นะครับตรงนี้ดูที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้น่าจะ down เพราะอุณหภูมิของแบตเตอรี่เองนะครับไม่ได้ down ไม่ได้ลดลงเพราะ เปอร์เซ็นต์ที่มันสูงขึ้นแต่ยังไงเปอร์เซ็นต์ถึงเกิน80มันไม่เข้า80กิโลวัตต์อยู่แล้วนะครับเกิน 80% ยิ่งหลัง มันจะอยู่วันสัก50กว่าลากไปจนถึง90กว่าเปอร์เซ็นต์นะก็จะ94 95ก็จะ down ลดลงอีกเหลือ30กว่ากิโลวัตต์ แล้วก็ใกล้ๆเต็มก็จะเข้าอยู่สัก10กว่ากิโลวัตต์นี่ก็เต็มนะครับมันก็จะค่อยลดเป็น step ไป นะครับอย่างนี้ในเรื่องของการชาร์จเนาะ ก็การดูของปตท.ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ใช้กันอยู่2ค่ายนี่แหละ ในการเดินทางไกลส่วนอยู่ที่บ้านแล้วก็ชาร์จหม้อ TOU ของเราไป นะครับเนี่ยตอนนี้เราก็รอไป นะเวลาของเราก็จะรออีกประมาณสัก35นาที แบตอันนี้35นาทีนี่คือเต็มนะเต็มเลย แต่ถ้ามันจะคำนวณใหม่นะถ้ากำลังชาร์จตัวนี้ เพิ่มขึ้นนะตัวเวลาตรงนี้ก็จะคำนวณใหม่นะครับ เราก็จะรู้เวลารอใหม่ได้นะครับอย่างแอปเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ตอนนี้กระแสก็ลดลงนะกำลังก็ลดลงก็ปกติ นะครับค่าเงินก็คิดประมาณนี้ตามที่ เราไปช่วงแรกส่วนการดูสถานีก็ดูแบบเมื่อกี้นะครับไปติ๊กดูแต่ไม่เขาจะไม่ขึ้นเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าเราต้องไปดูที่การจองด้วยนั่นนี่อีกผมว่ามัน ส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมไม่ชอบระบบจองแบบนี้ คือบางทีเนาะเดี๋ยวผมอาจจะขออีก เป็นแชร์การใช้งานอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะส่วนคลิปนี้ ก็มาแนะนำนะครับการชาร์จด้วยตู้2ตู้นี้ซึ่งมีความ แตกต่างในเรื่องของการดูเบื้องต้นประมาณนี้แล้วก็กำลังไฟฟ้า แต่ละตู้ที่เราเลือกคือเลือกแล้วก็จะขึ้นประมาณนี้ส่วนใหญ่คนที่ ใช้รถไฟฟ้านะครับเริ่มใช้รถไฟฟ้าก็จะต้องมีการ หาตู้ชาร์จนะก็ต้องมาดูการชาร์จก็เปรียบเทียบกันก็จะประมาณอย่างนี้นะครับในเรื่องของ แอปพลิเคชันที่ผมดาวน์โหลดลงหลักๆผมก็ใช้ Elexa ก็ใช้ไม่ค่อยใช้แล้วไม่ใช้แล้วง่ายไม่ใช้แล้วก็ใช้แต่2แอปนี่แหละก็คือ PEA แล้วก็ EVstationpluZ นะครับ การเลือกการดู แล้วก็การเข้าของกระแสไฟก็จะประมาณนี้ นะครับส่วนถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ที่ผมว่าถ้ามีคันแชร์นะถ้ามีคันแชร์หมายความว่า ระยะเวลาในการชาร์จมันก็ไม่ค่อยต่างกันใช่ไหมครับ ตอนแรกเข้า80กิโลวัตต์แต่ตอนนี้เหลือแค่46กิโลวัตต์ซึ่งเป็นความแรงของการไฟฟ้าตู้50กิโลวัตต์ มันจะเข้าประมาณนี้แต่ว่ามันจะเข้าต่อเนื่องครับลากยาวไปเรื่อยๆไม่ขึ้นลงแบบนี้ นะเพราะตู้นั้นเนี่ยตู้นั้นก็คือได้เปรียบตรงที่ว่า ถ้าเราเสียบตู้นั้น มันมีคันแชร์อีกตู้หนึ่งมันก็ดึงของตู้นั้นที่50กิโลวัตต์ไป แต่อย่างตัวเนี้ยเงื่อนไขของความแรงนะก็จะขึ้นอยู่กับว่ามีคันแชร์หรือเปล่าโดยส่วนใหญ่จะมีนะครับถ้าเป็นช่วงเวลาปกติหรือเราเดินทางไกลมีอยู่แล้ว ติดรอบ้างติดจองบ้างนั่นนี่นะครับ แล้วก็ ผมว่าถ้าเดินทางนะผมก็จะเลือกใช้ PEA ด้วยส่วนหนึ่งถ้าเราใกล้เนาะ ใกล้หรือเราจะหมดแบตก็เข้า PEA ไปเลยเพราะว่ามันไม่มีการจองเข้าไปว่างก็เข้าเลย นะครับแล้วเขาจะเข้านิ่งๆอย่างนี้ซึ่งไม่ทำให้แบต ร้อนจนเกินไป นะแต่เขาก็จะเข้าต่อเนื่องไปลากไปจนถึง นู่นน่ะ 80-90% นะครับสำหรับของ PEA นะก็จะลากไปจนกว่าจะไปลดลงอีกทีก็90กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ค่อยลดลงเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ความเร็วหรือความแรงขณะชาร์จเนี่ยวันนี้ขนาดอุณหภูมิไม่สูงนะ ไม่มีคันแชร์นะ อุณหภูมิเย็นนะวันนี้ฝนตกนะ ฝนตกนะครับก็ประมาณนี้เนาะ ก็ พิจารณากันดูอีกทีนึงครับ ประเมินกันอีกทีในเรื่องของการเลือกหัวชาร์จ แล้วก็รถเราด้วย แล้วก็ การชาร์จขณะนั้นเราอยู่ตู้ไหนแล้วรอหรือไม่รอก็ ลองติ๊กไปที่แอปพลิเคชัน แล้วก็ลองเลือก ดูตามนี้ ซึ่งจะเป็นการตัดสินใจของเราว่าเราจะเข้าตู้ไหน เราจะไปชาร์จตู้ไหนนะครับ ส่วนตัวก็ มีความเห็น ประมาณนี้ แล้วก็มี แนวทางประมาณนี้สำหรับผมนะครับ ในการเลือกการใช้รถ ก็เป็นข้อมูลสำหรับ คนซื้อรถใหม่ หรือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อมูลอีกหนึ่งความเห็นส่วนตัวผมที่ใช้รถไฟฟ้ามา ผมก็จะเลือก ตู้ชาร์จแบบนี้ แล้วก็ชาร์จรถแบบนี้ นะครับ แล้วก็ความสามารถความเร็วระยะเวลาอะไรผมว่ามันพอๆกันนะครับสำหรับตู้ 120 กิโลวัตต์ แล้วก็ตู้ 50 กิโลวัตต์ โดยส่วนใหญ่นะ โดยส่วนใหญ่มันจะใช้เวลาประมาณนี้ เนาะก็ประมาณสักเกือบชั่วโมงถ้าเต็มร้อย ตอนนี้ผมจะชาร์จเต็มร้อยเพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องเดินทาง ไปที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เพื่อไป นำเสนอบทความวิจัยนะครับ โอเค วันนี้ก็ มีข้อมูลมาแชร์กันประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ สนใจ เรื่องพวกนี้ก็ผมก็จะมีลงเรื่องเกี่ยวกับรถไฟฟ้าอยู่บ้างนะครับ เรื่องการชาร์จเรื่องการ ใช้พลังงานเดินทางไกล ผมก็จะมีลงโพสต์บ้าง แล้วก็ลงคลิปบ้างนะครับสำหรับ การใช้รถไฟฟ้าหรือการชาร์จรถ การเช็ครถ การซ่อมรถหรือมีจุด อะไรยังไงเกี่ยวกับรถไฟฟ้าก็จะลงไว้บ้างนะครับเพื่อแชร์ประสบการณ์ นะครับ ที่เรามีนะเราก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นหรือรุ่นอื่นหรือคันอื่นอะไรยังไงมากนะครับ ก็จะพูดเกี่ยวกับ รถตัวเองและก็การชาร์จรถตัวเองให้ฟังสำหรับใครที่สนใจก็ติดตาม ข้อมูลได้นะครับ ส่วนใครที่มีความรู้อยู่แล้ว มีความรู้มากกว่านี้แล้วก็ผ่านนะครับ ไม่ต้องดูนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ก็โอเค เจอกันคลิปหน้าเผื่อผมจะมาแชร์ประสบการณ์การไปใช้งานที่เพิ่งไปมา ไปเที่ยวมานะครับ เดินทางจากอีสานไปที่ ทะเลแล้วก็กลับมา ก็จะแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ตู้ นะครับ สถานการณ์แดดร้อนๆ คนเยอะๆ เดินทางต่างจังหวัดผ่านหลายจังหวัดอะไรเงี้ยนะครับ การใช้งานของ2ตู้นี้จะมารีวิว อ่านมาให้ข้อมูลแล้วกันเนาะให้ข้อมูลครับ สำหรับวันนี้ก็ ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ